ศุภวุฒิส่งกำลังใจถึงเพื่อนโต๊ะเล็กไทยผ่านอิรักอีกนัดแล้วเจอกันที่ลิทัวเนีย ภายหลังจากที่ทีมโต๊ะเล็กช้างศึกทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชนะอิรัก เจ็ดถึงสอง ในเกมเพลย์ออฟชิงตั๋วฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดแรกไปได้ก่อนโดยเตรียมเจอกันในเกมนัดที่สองในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมอีกครั้งที่ ยู เอ อี โดยจะนำผลรวมสองนัดมาวัดหาทีมชนะได้ไปฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียซึ่งหากสกอร์เท่ากันจะนับกฎยิงประตูทีมเยือนนัดแรกที่ผ่านมาอิรักได้สิทธิเป็นเจ้าบ้านส่วนนัดสองไทยจะเป็นเจ้าบ้านบ้าง เจ้าอาม ศุภวุฒิเถื่อนกลางดาวเตะยอดเยี่ยมเอเชียของทีมชาติไทยที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมทัพไปกับทีมช้างศึกเนื่องจากติดขัดเรื่องการเดินทางในช่วงโควิด สิบเก้า ซึ่งเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับทีมนาโกย่า โอเชียน ในลีกประเทศญี่ปุ่นล่าสุด เจ้าอาม ได้โทรวิดีโอคอลมาหาเพื่อร่วมทีมหลายคนทั้ง กัปตันช้าง กฤษดาวงแก้วคู่ซีจัตตอบ เจษฎาชูเดช เจ้านิสอ จิรวัฒน์สอนวิเชียรรวมทั้ง บิ๊กป๋อม อดิศักดิ์เบญจสิริวัลหัวหน้าคณะด้วย ศุภวุฒิเถื่อนกลางเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าทีมไทยเล่นได้ดีมากในเกมกับอิรัก ทีมไทยแสดงให้เห็นถึงความเก๋าเกมกว่า เล่นด้วยประสบการณ์ที่ดีกว่าอิรัก ซึ่งทางอิรักพยายามจะตอบโต้ด้วยการพุ่งเข้าใส่ เดินหน้าเข้าหาทีมไทยเพื่อทวงประตูคืนหลังจากเสียประตู และทีมไทยก็เอาตัวรอดได้ด้วยความนิ่งความเก๋าประสบการณ์จุดนี้ต้องชมเชยเป็นอย่างมากและสุดท้ายผมขออวยพรให้ทุกคนโชคดีเอาชนะอิรักผ่านเข้ารอบไปให้ได้และไปเจอกันที่ลิทัวเนีย สำหรับเกมนัดสองเพลย์ออฟชิงตั๋วฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียเกมนี้ไทยจะเป็นเจ้าบ้านพบอิรักในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแข่งขันที่คอฟาคานอินดอร์อารีนาประเทศ ยู เอ อี ตามเวลาไทย สิบแปดนาฬิกา ถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube ของ สี่ ช่องทางทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอล ทีสปอร์ตแชนแนล ช้างศึกและฟุตซอลไทยแลนด์โดยโอกาสลุ้นไปฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายสมัยที่ หก ติดต่อกันของทีมฟุตซอลไทยถือว่ามีโอกาสสูงมากๆสุทิน เตือน โต๊ะเล็กคุมอารมณ์หวั่นติดโทษแบนไปรอบสุดท้าย ช้างศึกโต๊ะเล็ก ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเตรียมลงสนามในศึกเพลย์ออฟชิงตั๋วไปฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สอง พบกับทีมชาติอิรักที่สนามคอฟาคานประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาไทยโดยนัดแรกโต๊ะเล็กช้างศึกถล่มไปถึง เจ็ดถึงสอง ซึ่งเกมที่สองไทยจะได้เล่นในฐานะเจ้าบ้าน ถ้าชนะเสมอหรือแพ้ไม่เกิน สี่ ประตูก็จะคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลกทันที นายสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมโต๊ะเล็กไทยเผยว่าสิ่งที่ทีมชาติไทยจะต้องระวังคือการโดนใบเหลืองใบแดง เนื่องจากว่าถ้ามีค่าโทษติดตัวจากกรอบคัดเลือกจะมีผลต่อรอบสุดท้ายได้และเกมนี้อิรักน่าจะเล่นเต็มที่อาจจะมีการยั่วยุก็ต้องอดทนและมองไปถึงอนาคตด้วย โดยนัดแรกนั้นมีกฤษดาวงแก้วกับคณิสรผู้พันผู้รักษาประตูที่มีใบเหลืองติดตัวอยู่ ด้าน ปูปิส โคเซ่มาเรียปาซอซอเมนเดสกุนซือชาวสเปนกล่าวว่าเกมนี้จะต้องไม่ประมาทเพราะว่าฟุตซอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ และเตรียมรับมือกับเกมของอิรักทุกรูปแบบ เนื่องจากยังไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหน แต่เชื่อว่านักเตะไทยที่กำลังมั่นใจสุดขีดจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้สำเร็จ